안녕 สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอปป้าจะไปกินข้าวบ้านสวน ก่อนไปกินแวะชมสวนผักก่อนนะ คนเกาหลีเวลาทำสวนจะปลูกพริก ต้นหอม แล้วก็มะเขือเทศ ช่วงนี้เกาหลีอากาศร้อน ปลูกผักได้สวยงาม ถ้ามีหิมะแล้วจะปลูกผักไม่ได้ เอ๊ะ ร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะ เจอแล้วนี่ไง ร้านอาหารสไตล์เกาหลีส่วนใหญ่จะอร่อยก็เป็นร้านสไตล์เก่าๆ แก่ๆ แบบนี้แหละ ยิ่งคนแก่อาจุมมาทำ อร่อย 맛있어요 เลย เครื่องเคียงที่นี่มีเยอะแยะมากมาย น่ากินทั้งนั้นเลย ใครอยากกินตักเองได้เลย แบบบุฟเฟ่ต์ บ้านเราก็เรียกว่าเมนูกับแกล้มนั่นแหละ โอปป้าคิดว่ากินแค่เมนูกับแกล้มก็อิ่มแล้วนะ ใครมาเที่ยวเกาหลีก็หาร้านมีเครื่องเคียงเยอะๆ แบบนี้นะ มันจะคุ้มค่า เวลาคนเกาหลีกินข้าวต้องกินกับโซจูด้วย แต่โอปป้าไม่กิน เดี๋ยวกลับประเทศไทยไม่ได้ พูดมาตั้งนาน เมนูที่โอปป้าสั่งไปมาแล้ว เมนูนี้เขาเรียกว่า제육볶음 ต้องกินกับ돌솥밥 มันก็คือข้าวสวยนึ่งใส่ธัญพืชปั้นเน่านั่นแหละ วิธีกินคือตักข้าวสวยทั้งหมดใส่ถ้วยแบบนี้ แล้วเติมน้ำร้อนลงไปที่หม้อ ปิดฝาไว้ แล้วก็มากินข้าวของเราต่อเลย อันนี้เรียกว่าซุป청국장 มันคือต้มถั่วเน่านั่นเอง หอมๆ เหม็นๆ ลำขนาดเจ้า ส่วนรสชาติ제육볶음ก็เผ็ดๆ หวานๆ ไม่มีอะไร มีคนถามโอปป้าว่าจะกลับไทยเมื่อไหร่ คลิปนี้เป็นคลิปตบท้ายเกาหลีแล้วนะ คลิปหน้าโอปป้ากลับไทยจะกินอะไร ทุกคนต้องดูนะว่าโอปป้าจะจัดเมนูแรกที่ไทยคืออะไร มาเกาหลีก็คิดถึงประเทศไทย พอจะกลับไทยก็คิดถึงประเทศเกาหลี งงใจตัวเองไหมล่ะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม คึดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ โอ้ย คิดถึงพ่อใหญ่มนแคนเด้ละ โอปป้ารู้สึกอย่างหนึ่ง เวลากินอาหารเกาหลี มันไม่แซ่บไม่นัว เขาลืมใส่ผงชูรสหรือเปล่า เมื่อกี้จำได้ไหม ที่โอปป้าเอาน้ำร้อนใส่ลงหม้อข้าวไปแล้ว มาดูกันสิว่าเป็นยังไง มันก็คือข้าวต้มโรงพยาบาลนั่นแหละ ไม่รู้ใส่ทำไม โอปป้าก็งงๆ กินข้าวเสร็จแล้ว เจอกันนะประเทศไทย โอปป้าจะไปจกส้มตำให้ทุกคนดูนะ แบบสไตล์โอปป้า แซ่บก็แซ่บ นัวก็นัว อยู่เกาหลีอากาศร้อน หน้าดำคล้ำเครียด ขอเวลาเสริมสวยแป๊บนะ อร่อยเวอร์